สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่จัดหนักพวกหิวแสง แม่แตงโมแจ้งความอดีตคนมีสี หาว่าลูกรับงานเอน คนหิวแสงโดนด้วย เน้นที่ดังๆ นายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของคุณแม่แตงโมเปิดเผยว่า วันนี้ 12 เมษายน เวลา 14 นาฬิกา จะเดินทางไปที่สภ.เมืองนนทบุรี พร้อมคุณแม่พนิดา แม่ของแตงโม เพื่อแจ้งความอดีตคนมีสีที่เคยออกมาพูดว่าแตงโมไปขึ้นเรือ เพราะผู้จัดการส่วนตัวรับงาน entertain โดยมีลูกค้ารออยู่ที่โรงแรม ซึ่งเรื่องดังกล่าวไม่ใช่เรื่องจริง ถือเป็นการหมิ่นประมาทผู้ตายทำให้สังคมเข้าใจผิดไปว่า แตงโมเป็นอดีตนางเอกช่องดัง แต่ตกอับต้องไปรับงานขายบริการ เป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา และพนักงานสอบสวนอาจแจ้งข้อหาเพิ่ม หากพบว่าการกระทำดังกล่าวส่งผลกระทบทำให้รูปคดีเสียหายด้วย สำหรับกรณีที่นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือสสเต้ และทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยออกมาแถลงข่าวถึงหลักฐานที่ไปยื่นกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งชี้ไปในแนวทางว่าเหตุการณ์ดังกล่าวอาจจะเป็นฆาตกรรมไม่ใช่อุบัติเหตุนั้น ทนายเดชาระบุว่ายังไม่ได้ฟังการแถลงข่าว แต่หากสสเต้และทนายกฤษณะจะทำอะไรก็ไม่เกี่ยวกับเขาและคุณแม่แล้ว หากไม่ผิดกฎหมายก็ทำไป แต่หากทำไปแล้วพบว่ามีความผิดตามกฎหมายก็จะถูกดำเนินคดีทั้งหมด และเรื่องที่มาพูดก็เป็นเรื่องเก่าที่เคยสอบถามตำรวจไปหมดแล้ว นอกจากนี้จะแจ้งความเอาผิดกับพวกหิวแสงประมาณ 5-10 คน จะเน้นคนดังที่มีคนดู คนติดตามเยอะไปออกรายการทีวีต่างๆ พูดแล้วคนเชื่อ และสิ่งที่พูดเป็นการสร้างความเสียหายทำให้สังคมสับสน และกระทบต่อรูปคดี ส่วนวันนี้บ่าย 2 โมงกระติกจะเข้าพบพนักงานสอบสวน คาดว่าอาจจะไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมด้วย ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1จะแถลงความคืบหน้าทางคดีที่สภ.เมืองนนทบุรี เวลาบ่าย 3 โมง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ